โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบี ชาวพอยแบงค์ ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยเขาจะมา cast เกม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม นะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Star Town และก็ดาวทาวนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกๆคนเนี่ยมาเกรียนใครรู้ไหมผมเนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยมาเกรียนไอ้มาร์คฟันเหล็กซึ่งมันเนี่ย stream อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Glory Town นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่เดี๋ยวขอ tie-in นิดนึงก่อนจะไปแกล้งมันแต่วันนี้ฮาแน่นอน
Nice.
อันนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์ Glory Town นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับสำหรับแก๊งที่แบบ สิบห้า คน ยี่สิบ คนเนี่ยก็สามารถลองมาลงเล่นกันได้นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นง่ายฟาร์มง่ายอาวุธเนี่ยง่ายจะเป็นการเน้นตีซะส่วนใหญ่นะครับทุกคนซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยหลังจากคลิปพี่ลงเนี่ยก็จะเป็นการฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับใครอยากมา enjoy นะครับทุกคนและอีกอย่างเนี่ยที่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาเล่นกันดูนะครับก็คือเป็นระบบ ranking เป็น ranking ต่อวันและแจกเงิน โอ ซี ด้วยนะครับสมมุติถ้า rank เนี่ยมันจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะทุกคนก็คือเปิดหกโมงจบที่สามทุ่มแล้วก็กด rank เข้าไปใครได้อันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเนี่ยก็จะแจกเงินทุกวันแบบวันหนึ่งเป็นแสนเลยนะครับทุกคนมันก็คือประมาณนี้อันนี้มันจะเป็นระบบคร่าวๆแล้วก็ไม่ต้องใช้อาวุธของตัวเองด้วยก็ใครที่ฝีมือเก่งๆก็ลองมาเล่นกันดูนะครับทุกคนโอเควันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเกรียนไอ้มาร์คด้วยวิธีอะไรมั่งรู้ไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไล่ list ให้ดูเลยนะครับคือณตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าซึ่งมันยัง stream อยู่แล้วมัน stream แบบหนักมากๆนะครับทุกคนอันนี้เดี๋ยวเริ่มด้วยอันนี้ก่อนอันนี้มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าเป็นละลายแบบล้มอะล้มเหมือนโดนยิงอะอันนี้มันจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆเริ่มแบบเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนส่วนอันนี้มันก็จะเป็นของที่โหดมากๆก็คืออยู่ในมือผม ตรุ่ง <laughs> อันนี้ก็น่าจะเคยเห็นผ่านๆตากันไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นแท็กใช่ไหมครับทุกคนแต่ผมไม่ได้มีแค่รถแท็กเว้ยทุกคนผมมียันอันนี้เลยโอ้โหดูเดี๋ยวผมจะเอานี้แกล้งมันนะครับแท็กอ่ะมันดูแบบเด็กน้อยอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมเลยจะเอารถเนี่ยแหละรถไถควายรถไถนาเนี่ยแหละเพราะว่าไอ้มาร์กเนี่ยมันเป็นควายนะครับทุกคน <laughs> โอเคอันนี้มันก็จะเป็นการเสกสัตว์เนี่ยออกมาฆ่าแต่ว่าผมเสกไม่ได้มันก็จะมีแบบพวกสัตว์มายืนล้อมรอบเต็มไปหมดเลยเว้ยทุกคนส่วนอันนี้นะครับมันก็จะเป็นไม้ตีแล้วผีแบบมีเป็นผีมาเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันแล้วก็อันนี้ที่ฮาที่เป็นไฮไลท์มากๆนะครับทุกคนผมหาคลิปไอ้มาร์กเนี่ย
แม่งไงสัตว์
เนี่ย
คนละครึ่งทางเปล่า
เอาไว้ไปเปิดให้มันดูตัวมันเอง
เหี้ย นั่งไกลยิงกระบาลแม่งแน่
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มเกรียนมันกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอดู stream มันก่อนนะ ผมเนี่ยดู stream มันอย่างเดียวไม่พอนะครับผมเนี่ยเข้า ที เอส สามไปฟังมันด้วยเพราะว่ามัน on ที เอส ตลอดแล้วมันไม่ค่อยปิดไมค์ใน ที เอส นะครับเดี๋ยวเราเนี่ย warp ไปหามันกันเลยมันเลขหนึ่งศูนย์สี่
ให้มันไปตีฝูงปลาฉลาม
มาแล้วไหนว่าซานติอาโกเบอร์นาบิวนี่นะครับ
แล้วก็ให้มันขึ้นปลาฉลามก่อน
อันนี้มันชื่อแก๊งอะไรเนี่ยแก๊งอะไรวะเนี่ย
ก็ไม้อ่ะให้มันเอากล่องตีไว้ไปตีไม้เรื่อยๆ
บอล บอลซาลิโน
ตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะติดอ่ะ
ทำไมไม่ใช้แก๊งแบบ yellow อะไรอย่างเงี้ยฟันเหลืองอะไรพวกเนี้ย
เพราะว่าไม้เนี้ยมันบวกอีกอะครับ
<laughs> โอเคผมอาจจะฟอร์มฟาร์มไปอยู่กับมันนะครับทุกคน
ยาว ขึ้นแก๊งมาสักยี่สิบวันก็มี story ได้เลยนะเว้ยเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราพร้อมอ่ะ
เย็ด
โอ๊ย
อุ้ย
เพื่ออะไรเนี่ย
อุ้ย เฮ้ย เอาเหี้ยคนอื่นโดนล้นล้มด้วย
อ้าวเขาเป็นอะไรล้มมันอะ เป็นอะไรอะครับ
เยสเป็นอะไรอะครับ
เอ้า เป็นอะไรกันอะ ฮัลโหลครับ
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้ม
เป็นเหี้ยอะไรวะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ มันสะดุดอะไรวะเฮ้ย เอ้า เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ฮัลโหลครับมีมีพอร์ตขายต่อผมไหมอะ แน่ อะไรมันสะดุดอะไรวะไอ้เหี้ยโลนนี่ปะวะไอ้สัส ฮัลโหลมีมีพอร์ตขายผมสักอันไหมครับฮัลโหลครับมีไหมครับมีมีพอร์ตขายผมสักอันไหมครับไอ้ควายนี่มันมือเหี้ยแล้วกูถามไม่ตอบ
ผมหาคำสั่งอยู่นะ
แทงแม่งเลยหน้าเหี้ย
เย้เดี๋ยวแทงแม่งเลยเย้
ฮัลโหลครับมีพอร์ตขายผมไหมครับ เฮ้ย
ผมว่าหมาไม่กัดมา
อะไรอะหมามาจากไหนอะ ฮัลโหลครับฮัลโหลหมามาจากไหนอะ
กัดมาเลยลูกพ่อ
หมามาจากไหนอะ
กัดมา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนายกเขาจะ test ระบบอะไรเปล่าวะ
นายกจะเทส
คือเขาจะเอายิงกวางยิงเสือเพิ่มมาหรอ หรือยังไงแล้วมันมาจากไหนอะ
มันมันมันตายแล้วมันเกิดกี่วิวะ
โอ้มีหมอโอ้ห้านาทีอะไอสัตว์เอ้ย
มีหมอปะวะ อ๋อห้านาทีผมจะให้มันรอไปเลยนะครับ
A few moments later.
จะมียิงสัตว์เข้ามาเหรอคือเขาจะแบบเสกมา test เหรอ
เดี๋ยวผมอยู่ให้
เขาเสกผิดเหรอหรือยังไงคือเหี้ยอะไรเนี่ย
ประชาชนก่อนนะครับ เดี๋ยวผม
เขาน่าจะอัปเดตระบบใหม่ อัปเดตระบบอะไรอะคนดู
อัปเดตระบบอะไร
อัปเดตอะไรอะ
เดี๋ยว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 คนดู
ไม่ละ เอาเอาถีบถีบทำไมอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถีบผมทำไมอะ ฮัลโหลครับเมื่อกี้ถีบผมทำไมอะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ได้
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โทษครับโทษครับผมโดนครับผมโดน
มันเป็นผีนะครับวันเนี้ย
เฮ้ยมึงเฮียอะไรเนี่ย โปเหรอ
ไปแล้ว
ฮัลโหลครับเมื่อกี้เห็นอะไรไหม โปเหรอ
โป เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโปใช่ปะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยหูอื้อหมดเลย
เดี๋ยวมึงเจอปืน rocket กูเดี๋ยวมึงเจอปืน rocket กู
คืออะไรมันตีผมแล้วมีเสียงกรีดคือเหี้ยอะไรอ่ะ วันนั้นผมก็โดนโปรนะเว้ยแต่เขาแบนไปแล้ว ที่แม่งมาล่นล่องหนแล้วกดไมค์อ่ะ
เดี๋ยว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 ขอแอบก่อนผมเนี่ยจะยังไม่ทำอะไรมันต่อนะครับให้มันงงไปก่อน
ก็ ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ มันไปแล้วมันไปแล้วทุกคน
<laughs> Yeah, boy.
มาแล้วครับ
อยากเล่นมากแต่
มาแล้วครับมาแล้ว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 
อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนอ่ะ โอ๊ย อะไรอ่ะรถที่อะไรอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย เหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยนั่นมันยิงยิงปืนออกมาเป็นรถเหรอ
อุ้ยรถเต็มเลยรถเต็มเลย
ไอ้เหี้ยนี่โป
ไอ้เหี้ยนี่โป ไอ้เหี้ยนี่โป โอ้โอ้
โป มันโปมันโปมันโปนายกนายกดู stream ผมอยู่ไหม นายกดู stream ผมอยู่ไหมดู stream ผมอยู่ไหมนายก นายกครับ โอ้แล้วเวลานี้ไอ้เหี้ยนายกอยู่ไหมเนี่ยผม ticket ไปเขายังไม่อ่านเลยอะตะเกียไอ้เหี้ยนั่นเลยไอ้เหี้ยนั่นเลยไอ้เหี้ยหัวโล้นเลยไอ้เหี้ยนี่มึงโดนใบแน่กูบอกเลยมึงโดนแบนด้วยมันโปมันโดนแบนอยู่แล้วครับ
เฮ้ย
โดนแบนอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับมันโดนแบนอยู่แล้ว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 โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเอาคลิปมึงให้มึงดูไอ้สัตว์มึงห่าใช่ไหม
เฮ้ยออกไปได้นะไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยนายกไอ้สัตว์โปลงเซิร์ฟมึงแล้ว
เดี๋ยวกูคลิปนี้ให้มึงดูอีก
แล้ว ticket ไปเขาไม่อ่านโอ้ย แม่เอ้ย คือเหี้ยแล้วมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอโปอ่ะ
โอเคต่อเออ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
กูออก กูออกมาแล้ว
อยู่ไหนวะ
ดี
ไอ้เหี้ย นี่มึงโดนแฮกแล้วแหละวันนั้น Discord ก็โดนแฮกวันนี้เซิร์ฟโดนแฮก
พ่อมึงเถอะครับโดนสไนยิงไอ้หน้าส้นตีน
เฮ้ย โอ้ คือเหี้ยเลยวะ ticket บอกนายกเลยพี่ผม ticket ไปแล้วคนดูผม ticket ไปแล้วครับ
เอาไปอีก
โอ้ยเหี้ย
อันนี้อันนี้มันคืออะไรวะ
ผม ticket เรียกนายกแล้ว
เนี่ยทำไมแขนไม่ลงมันวะ
เอานี่แหละ
ไปสภาเลยพี่
ไปสภา
โดนโปมึงให้กูไปสภาคนดูไอ้
เอาไปทำไมแขนไม่ลง
กูคงจะขับรถไปถึงสภาหรอกไอ้สัตว์
เอาทำไมแขนไม่ลง
นายกต้องลงหัวแล้วว่า
เดี๋ยวผมเอาต่อนี่ไปอีก
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้คิงเหรอวะ
โอ้ทำไมแคนเล่นกันอย่างนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยคิงมาแกล้งเหรอ
ดูดิดิสหนีกัน
เฮ้ยเมื่อกี้มันพูดอะไรว่าถึงผมวะ
ไม่ผมว่ามันคงไม่มาทำอย่างนั้นหรอก
ไอ้คิงเหรอ โอ้โหแล้วรถอย่างเยอะ เดี๋ยวผมลบรถให้ก่อน
เอ้า
เอารถหายยัด
คือเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหม ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ไม่ทำไมรถมันลบแล้วเมื่อกี้รถอะไรมันเกิดถนนเลยอะครับ
ไม่รู้ครับพี่ไอ้รถผมลงรถนะรถหายเลย
เหมือนกันรถมันก็ไม่ลบนะ
เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าผมแกล้งมันต่อไปเนี่ยคือมันรู้ตัวตอนนี้มันรู้แล้วแหละมันรู้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมปิดเสียงมาแล้วเมื่อกี้มันด่าผมอยู่ใน stream มันนะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟ Glory Town หรือว่าอยากมา enjoy ในเซิร์ฟเวอร์ Glory Town เนี่ยก็สามารถเข้ามากันได้นะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังเล่นอยู่ Star Town เหมือนเดิมนะครับทุกคนยังเป็นสภาเหมือนเดิมที่นี่ก็อาจจะมา cast เกมมั่งทำคลิปกับคนในเซิร์ฟเวอร์มั่งนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ